ตอนนี้ไป ก็ขอทุกคนตั้งใจฟังคำแนะนำในการเจริญกรรมฐานเอามือลงลูกเอ้ยไม่ต้องพนมมือจ้ะตอนนาน คำว่ากรรมฐาน แปลว่าฐานะเป็นที่ตั้งของความดี เป็นผู้เจริญกรรมฐานคือผู้ตั้งใจทำความดี ก็ถ้าจะพูดกันในมุมหนึ่งถ้าคนไม่เจริญกรรมฐาน ก็ตั้งใจไว้ในจุดของความชั่วเพราะอะไรไหม เพราะกรรมฐานน่ะ เป็นที่เป็นเหตุตั้งสติสัมปชัญญะ แต่ว่าถ้าเราจะตาย ถ้าเราขาดสติสัมปชัญญะ นั่นก็หมายถึงว่าเรามีหวังด้านอบายภูมิ อบายภูมิก็มีอะไรบ้างมีนรกมีเปรตมีอสุรกายมีสัตว์เดรัจฉาน เวลานี้เราเกิดเป็นคน ถ้าบังเอิญต้องไหลลงไปสู่อบายภูมิ ก็ถือว่าเป็นการขาดทุน กว่าจะกลับมาเป็นคนได้ก็นาน แต่ในการเจริญกรรมฐานมีอะไรบ้าง พื้นฐานกรรมฐานจริงๆก็หนึ่งรู้จักการให้ทาน ถ้านึกถึงการให้ทานอยู่ ก็ถือว่ามีจาคานุสติกรรมฐานเป็นกำลังใจ มีสมาธิในจาคานุสติ ถ้านึกถึงทานอย่างเดียว ไม่นึกถึงอย่างอื่นก่อนจะตายเราก็ลงนรกไม่ได้แล้ว อย่างเร็วที่สุดการนึกถึงทานก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกหรือสูงกว่านั้น และบริการที่สองพื้นฐานของกรรมฐานก็คือศีล ศีลเป็นที่ตั้งแห่งสมาธิถ้าศีลดีสมาธิก็เกิด ขณะใดที่จิตเราทรงสมาธิดีเวลานั้นแสดงว่าศีลของเราบริสุทธิ์ผุดผ่อง ขณะใดที่คุมสมาธิไม่อยู่เวลานั้นแสดงว่าจิตของเราพร่องในด้านของศีลเป็นเครื่องวัด เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วองค์ที่สามกรรมฐานก็คือปัญญา ปัญญาก็เกิดขึ้น รวมความว่าทั้งทานก็ดีทั้งศีลก็ดีทั้งปัญญาก็ดี ปัญญานี่หมายถึงปัญญารู้เท่าตามความเป็นจริงของขันธ์ห้า อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าปรากฏกับเราก่อนที่จะตาย เวลานั้นการตายคราวนั้นอย่างเลวก็ไปสวรรค์ อย่างกลางก็ไปพรหมโลก อย่างดีที่สุดก็ไปพระนิพพาน สุดแล้วแต่กำลังใจ ตอนนี้การเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ว่าก่อนที่จะภาวนาหรือรู้ไม่รู้ลมหายใจเข้าออกก็ตาม เรียกว่าก่อนภาวนาและพิจารณาก่อนแล้วกัน อันดับแรก พระพุทธเจ้าให้ทรงพรหมวิหารสี่ไว้ก่อน คือนั่นก็หมายความว่าให้จิตของเราตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ และก็ทรงแนะนำว่าพรหมวิหารสี่นี้ต้องมีตลอด24 ชั่วโมง แม้แต่หลับจิตใจก่อนจะหลับใจก็ยังนึกถึงพรหมวิหารสี่อยู่ พรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก ให้จิตมีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก เนี่ยจะไม่เป็นศัตรูกับใคร สองกรุณาความสงสาร เราจะมีกำลังใจสงสารหวังจะสงเคราะห์คนและสัตว์ทั้งโลก ให้มีความสุขตามที่เราจะพึงทำได้ ถ้าเรายังไม่มีโอกาสจะทำเราก็ไม่ทำแต่คิดว่าถ้าโอกาสมีเราจะทำ แล้วก็สามมุทิตามีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใครเห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย ถ้าความทุกข์ใดมันเกิดขึ้นก็ดี สิ่งใดที่เกิดเกินความสามารถเราก็ตาม ในเมื่อเราไม่สามารถจะระงับทุกข์ได้ไม่สามารถจะทำได้เราจะวางเฉยไว้ก่อนจะไม่กลุ้ม ถ้าทุกคนมีพรหมวิหารสี่เป็นเบื้องหน้า ศีลก็จะบริสุทธิ์จิตจะตั้งมั่นปัญญาก็จะเกิด หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำว่าเวลาที่เราจะภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตาม ตอนนี้เฉพาะจุด ก็จงพยายามระงับนิวรณ์ห้ารายการอย่าให้กวนใจเฉพาะเวลาเจริญกรรมฐาน คือหนึ่งกามฉันทะ ความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ เฉพาะเวลานั้นอย่าให้มีเวลาอื่นมันมีก็เป็นเรื่องธรรมดา รายการที่สองอารมณ์ไม่พอใจ รายการที่สามความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ เพราะนิวรณ์ทั้งห้ารายการนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ถ้านิวรณ์ห้ารายการอย่างใดอย่างหนึ่งมีขณะที่เราเจริญภาวนา เวลานั้นสมาธิจะไม่เกิด เพราะว่านิวรณ์เป็นตัวตัด ก็จำเป็นถ้าบังเอิญมันเกิดขึ้นแล้วก็สลัดทิ้งไปด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออกและรู้คำภาวนาแทน ก็เป็นธรรมดามันก็ต้องสู้กันไปสู้มาเพราะจิตกับนิวรณ์คบกันมานาน อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานเดิมที่ทุกคนจะต้องทำก่อนหน้าเจริญกรรมฐานต้องมี แล้วก็มีในระหว่างเจริญกรรมฐานด้วยหลังเจริญกรรมฐานแล้วให้จิตทรงตัวไว้ตามนี้ ฉะนั้นสมาธิที่ได้จะถือว่าเป็นการทรงฌาน เพราะว่าถ้ามีอารมณ์ตามนี้ตามนี้กล่าวมาแล้วเราจะเข้าสมาธิเข้าฌานเมื่อไรก็ได้ แต่การเข้าสมาธิการเข้าฌานเมื่อไรมันก็ได้อย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน หรือว่าถ้าเราฝึกมโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ เราสามารถจะเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกสวรรค์เมื่อไรก็ได้ เราสามารถจะไปโลกไหนเมื่อไรก็ได้ จะไปจักรวาลไหนเมื่อไรก็ได้นึกปุ๊บรู้สึกปั๊บ ทันทีอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นผู้ทรงฌานและมีนวสี คำว่านวสีคือการคล่องตัวอย่างนี้ถือเป็นการทรงฌานแน่นอน ก็ขึ้นต้นไว้ก่อนได้เวลาพอดี ตอนนี้ไปก็ขอพูดถึงกสิณข้อที่10กสิณข้อที่10นี่คืออากาศกสิณ คุณสมบัติของอากาศกสิณ ก็คือว่าในสถานที่ใดถ้ามีอากาศน้อย เราต้องการให้มีอากาศพอดีกับความต้องการของเราก็นึกถึงอากาศกสิณ จะถือว่ามีความจำเป็นน้อยก็ไม่ได้อย่างตามถ้ำต่างๆเนี่ย ตามถ้ำต่างๆถ้าเราไปอยู่ถ้ำ บางทีถ้ำเล็กแล้วก็ลึกเกินไปอับ อากาศไม่พอ เราก็ใช้อากาศกสิณช่วย แต่บางท่านที่ทรงฌานอย่างดี หรือว่าอาจจะทรงโลกุตระฌานก็ได้ ถ้าโลกุตระฌานก็เป็นพระอริยเจ้าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนัก บางถ้ำที่เข้าไปเห็นอับมาก แต่ก็เข้าไปก็มีความปลอดโปร่ง มีความรู้สึกสบาย ขั้นสืบหาตามความเป็นจริงเขาแล้วก็ปรากฏเคยมีพระเข้าไปอยู่ นั่นท่านใช้อากาศกสิณให้มีการพอดีแล้วก็ตั้งไว้เลยอธิษฐานทิ้งไปเลย ว่าให้ในสถานที่นี้มีอากาศกสิณมีกำลังใจพอดีพอดี มีกำลังพอดีที่เราจะพึงใช้ นั้นถ้ำประเภทนี้เคยพบ ในประการหนึ่งในฐานะที่เราฝึก กสิณ กสิณนี่ก็เป็นพื้นฐานใหญ่คือเป็นต้นทางของอภิญญา อภิญญาที่มีความสำคัญที่เราจะใช้กันมาก ก็คือวายโยกสิณ วายโยกสิณนี่รู้สึกว่าเป็นกสิณที่มีความเป็นยิ่งกว่ากสิณใดทั้งหมด ก็ต้องการจะไปไหนเนี่ยต้องใช้วายโยกสิณ พอจับจิตจับวายโยกสิณปั๊บนึกว่าจะไปไหนพอจับวายโยกสิณปั๊บมันจะไปทันที ถ้าบังเอิญในสถานที่นั้นมีอากาศน้อยไม่พอดีกับร่างกาย อันนี้มันไม่เหมือนมโนยิทธินะ มโนยิทธิเนี่ยเราเอาใจไปไม่ต้องพึ่งอากาศ แต่ว่าถ้าอภิญญาเราเอาร่างกายไปด้วยต้องเครื่องอากาศ ร่างกายก็คือร่างกาย สิ่งที่มันต้องการมันก็ต้องการของมันเราจะห้ามให้มันต้องการไม่ได้ ถ้าสถานที่นั้นบังเอิญมีอากาศน้อยเกินไปไม่เหมาะกับเราเราก็นึกถึงอากาศกสิณ เพียงเท่านี้อากาศกสิณก็อากาศก็จะปรากฏพอดีก็จะตามที่เราต้องการ ตอนนี้ถ้าเราไปโลกบางโลกในจักรวาลของมนุษย์ อย่างโลกพระอาทิตย์โลกพระจันทร์โลกพระอังคารโลกพระพุธโลกพระฤหัสโลกเกตโลกพระเสาร์อะไรก็ตาม ทั้งนี้ไอ้คำว่าโลกที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตเนี่ย ท่านบอกว่ามีเป็น 80,000 จักรวาล มันไม่ใช่แบบมีโลกเดียวของเราที่มันมีสิ่งที่มีชีวิต เคยไปอ่านหนังสือของเลือดพุทธาตาลโตถ้าบอกว่ามี 80,000 จักรวาล หมายความจักรวาลตั้งคำว่าจักรวาลก็คือโลก มันมีสิ่งที่มีชีวิตอยู่มากมาย แต่ว่าถ้าเราไปยังไม่ถึง เราก็คิดว่ามันไม่มีสิ่งที่มีชีวิต เมื่อไปถึงแล้วแต่ไปถึงมุมใดมุมหนึ่งโดยเฉพาะ เราเข้าไปไม่ถึงไอ้มุมของที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตเราก็นึกว่าไม่มีอันนั้นก็ไม่ถูก ถ้าไปถึงต้องไปให้มันทั่ว อย่างโลกพระจันทร์เนี่ยมีอากาศไม่พอดีกับคนกับโลกมนุษย์นี้ อากาศเบามาก อย่างโลกพระอังคารนี่กัดมีการแกร่งกว่าโลกพระจันทร์อีก แต่ว่าถ้าโลกพระศุกร์ อากาศดีมาก คล้ายๆกับโลกมนุษย์นี้ ถ้าโลกสูตูกับจามร อันนี้ก็มีอากาศดีมาก นี่เล่าสู่กันฟังนะ ไปได้เปล่า ก็ถ้าโลกไหนถ้าอากาศไม่ดีแล้วก็นึกถึงอากาศกสิณ อันนี้เป็นวิธีการฝึกนะ แต่ว่าวิธีปฏิบัติจริงเขานำไปพร้อมกัน เพราะคำว่ากรรมคำว่านำไปพร้อมกันเพราะว่าขั้นที่จะได้ปัญญาจริงต้องคล่องในกสิณ10หมด คำว่าคล่องในกสิณ10นั่นก็หมายความกสิณทั้ง10กองเนี่ยต้องการเมื่อไรได้ทันที และก็วิธีฝึกก็ต้องนั่งไล่เบี้ยกันทุกวัน เข้าฌาน1 ถึง 4ปฐวีกสิณแล้วก็ออกจากปฐวีกสิณมาถึง เตถึงเตโชกสิณ เข้า1 ถึง 4ออก1 ถึง 4เตโชกสิณมาถึงอาโปกสิณมาถึงวายโยกสิณว่าเรื่อยไป1 ถึง 4 1 ถึง 4 1 ถึง 4เรื่อยไปใน10กสิณ ต่อมาก็จับเฉพาะฌาน4กสิณท้ายลงมาหากสิณต้น ต่อไปก็จับอาการสลับฌานสลับกสิณก็ทรงฌาน4เข้าฌาน1ออกจากฌานออกกสิณ1เข้าฌาน4ก็ไปกสิณที่1แล้วเข้ามาเข้าฌาน4กสิณที่3หันกสิณที่2มาหันกสิณที่4ก็ว่ากันเรื่อยไปสลับไป แล้วต่อมาเข้าฌานสลับฌานสลับกสิณอันนี้ต้องทำกันทุกวัน ทำจนถ้ามีการคล่องตัวฉะนั้นเวลาที่ต้องการจะใช้ Kasina กองไหน ก็ไม่ต้องใช้เวลาไปนั่งเพราะสัพมาสมาธิไม่จำเป็น จะเดินไปเดินมาที่ไหนก็ตามพอนึกปั๊บมันจะปรากฏขึ้นทันทีทันใดเพราะใช้เป็นประจำเหมือนกับวิชากินข้าวที่พ่อกับแม่สอนมาตั้งแต่ยังเด็ก ตอนยังเด็กก็เปิดข้าวไม่ไหวเปิดข้าวไปเป็นป้ายหน้ามันป้ายหลังมั่งในกำลังฝึกหัด แต่เพราะว่ามีการคล่องตัวแล้วมันชินก็ไม่ต้องไปนึกว่าจะเปิดข้าวทำไง จะตักข้าวจะนึกจะตักข้าวหรือจะตักกลับมันไม่จำเป็นมันทำได้ทันทีทันใด ต้องทำ Kasina ให้คล่องตามนี้ ฉะนั้นมาว่าเรื่องอากาศกสิณ เวลาจะทำจริงๆก็ขอพูดอย่างประเภทคนได้แล้ว เพราะว่าแนะนำกันมาถึง9 Kasina แล้ว ถ้าจะทำกันจริงๆ Kasina ไหนคล่องต้องขึ้นปฐวี Kasina ก่อน จับปฐวี Kasina เป็นฌานสี่มาเตโชอาโปวายโยเป็นฌานสี่เรื่อยเฉยมา ถึงอาโลกสิณเมื่อวานนี้ ให้ตั้งอยู่ในฌานสี่แล้วต่อไปจับอากาศกสิณขออากาศธาตุอากาศที่เป็นมวลหมู่เป็นกลุ่มใหญ่จงปรากฏขึ้น เพราะอาศัยจิตเจริญฌานสี่จะเห็นว่าอากาศหยาบมาก อากาศจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนคล้ายกับเมฆ นี่ด้วยกำลังฌาน ถ้าตาเปล่าๆจะมองไม่เห็นอากาศเห็นแสงสว่าง ตอนนี้ถ้าเราใช้กำลังฌานก็จะเห็นความเนื้อแน่เนื้อแท้ของอากาศว่ามีความหนาแน่นขนาดไหนจิตก็จับอากาศนั้น ภาวนาว่าอากาศสินังอันนี้ก็ไม่ยาก เพราะว่าเราออกมาจากฌานสี่ ของ Kasina ตัวสุดท้าย ในเมื่อมาจับภาพอากาศเข้าอันดับแรกประเดี๋ยวเดียวคู่ขณะคู่หนึ่งมันจะอยู่ในขั้นอุคคหนิมิต คือเป็นนิมิตท่ามกลาง ไม่ใช่นิมิตต้นแล้วไม่ใช่คณิกานิมิตสมาธิและคณิกานิมิต พอจับภาพกลุ่มอากาศจะปรากฏ เป็นรูปอากาศรูปอากาศสีอะไรมันต้องบอกกันเพราะเราได้ฌานแล้ว มันจะเป็นกลุ่มจิตจับกลุ่มนั้น เมื่อจิตมันชินในฌานสี่มันจะกองก่อน จิตก็จะมีการทรงตัวทันทีไม่พบภาพอากาศ เวลานั้นภาพอากาศต้องคลายจากรูปเดิม เป็นสีขาวประเดี๋ยวเดียวมันขาวแป๊บเดียว มันก็ขาวไปแท่งทิพย์ตอนนี้เป็นโอกาสกับอุปจารสมาธิอุปจารฌาน ก็ไม่จำเป็นต้องไปซักซ้อมทิพยานอีกก็เร่งรัดต่อไป จับต่อไปประเดี๋ยวเดียวมันก็จะกลายเป็นแก้วใส ถ้าภาพกลายเป็นแก้วใสพับไปถึงค่ายแก้วลมหายใจจะน้อยลง พอแก้วใสถึงที่สุดจะไม่ปรากฏลมหายใจเวลานั้นเป็นฌานสี่ ไม่ยาก Kasina นั้นมันยากกองเดียว แต่ Kasina เป็นฌานสี่แล้ว Kasina เป็นแก้วใสแล้วต่อไปเราปฏิบัติเพื่อมรรคผล การปฏิบัติของเราเราไม่ใช่เล่น Kasina เพื่อสนุกเพื่อต้องการเหาะเพื่อต้องการดำน้ำดำดินไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องการเพื่อมรรคผล เราก็จับอากาศกสิณเป็นวิปัสสนาภาวนา ถอยหลังจิตมานิดหนึ่งให้มันคิดได้ ถ้าจิตเป็นฌานสี่มันคิดไม่ออก ที่บางคนมาถามบ่อยๆว่ามีอารมณ์ดิ่งมันทำอะไรไม่ได้ทำไงต่อไป เมื่อมันทำไม่ได้อย่าคิดจะทำมันก็ซวยเต็มที เวลานั้นจิตมันทรงตัวมันเป็นเอกคตารมณ์กับอุเบกขา เอกคตารมณ์คืออารมณ์เป็นหนึ่งโดยเฉพาะมันจับอะไรจะจับอยู่อย่างนั้นอุเบกขามันจะเฉยอารมณ์อื่นทั้งหมด มันจะทรงตัวและจิตจะสว่างมากเป็นการของฌานสี่ ถ้าต้องการจะใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณก็ถอยหลังจิตมานิดหนึ่งปล่อยอารมณ์ให้เบา จิตก็จะเริ่มคิดได้ภาพ Kasina ก็จะทรงตัว ก็คิดถึงภาพ Kasina ตามความเป็นจริงว่าภาพ Kasina นี้เดิมทีเดียวมันไม่มี มันไม่ปรากฏมันมีในอากาศจริงแต่ไม่ปรากฏกับสายตาของเรา เวลานี้เราเมื่อเรามีความต้องการภาพ Kasina ก็ปรากฏขึ้น ถ้าจิตเราเคลื่อนไหวนิดเดียวภาพ Kasina ก็จะหายไป ถ้าเรารวบรวมกำลังใจใหม่ปั๊บใจทรงตัวภาพ Kasina ก็เกิดขึ้น ก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าภาพ Kasina กับชีวิตคือร่างกายของเราก็มีสภาพแบบเดียวกัน ร่างกายของเราที่เกิดมานี่มาก่อนก็ไม่มีใครเห็นว่ามันอยู่ที่ไหน พอถึงวาระก็เข้ามาไปสนธิในครรภ์ของมารดา ร่างกายเขาก็เกิดขึ้นเหมือนกับ Kasina ที่เราจะจับภาพ ตั้งแต่เป็นคณิกาสมาธิเรื่อยมาค่อยๆเกิด พอเกิดเป็นกำลังของมันแล้วมันก็มีสภาพเสื่อมจิตเคลื่อนไหวนิดเดียวมันก็เสื่อมหายไป มันก็มีสภาพกับร่างกายที่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นและมีการสลายตัวเป็นในที่สุด แล้วก็นั่งมองดูในได้เวลานี้จิตมันเป็นทิพย์นี่ จิตสะอาดมากมีกำลังสูงนิวรณ์ไม่ควร ก็นั่งใคร่ครวญต่อไปว่าการเกิดและการตายของสัตว์มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เวลานั้นมันจะเห็นทุกข์ชัด แล้วก็แดนที่มีความสุขมีไหมคนที่เกิดมาไม่เป็นมนุษย์อย่างเรามีร่างกายมีขันธ์ห้าอย่างเรามีธาตุสี่อย่างเรา มีใครบ้างไหมที่มีความสุข ปัญญาที่เข้าใจจริงมันก็บอกไม่มี ไม่มีในดินแดนที่มีความสุขมีไหมความไม่คิดมันเกิดมันก็จะบอกทำงานมันเอง มันก็จะเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมเป็นผู้ที่มีความสุขไม่มีคำว่าแก่ไม่มีคำว่าป่วย แต่ก็รู้จริงต่อไปว่าไม่ช้าทั้งหมดจุติหมดบุญ ก็หาดินแดนต่อไปว่าดินแดนใดบ้างที่เราคิดว่าจะมีความสุขที่สุด ก็มีความเข้าใจตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนิพพาน ก็หันเข้ามาจับร่างกายของเราหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าเนื้อหนังที่ประกอบไปธาตุสี่แต่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในมันมันไม่มีในเรา เราจริงๆมันลอยอยู่ที่นี่แล้วสมองข้างนอกอันนั้นมันนั่งแก่อยู่นั่น ไม่ช้าก็สลายตัวอจิรังปฏิยังกายโยร่างกายนี้เมื่อวิญญาณไปปราดแล้ว ก็เป็นของที่บุคคลก็ต้องทอดทิ้งไร้ประโยชน์หาประโยชน์ไม่ได้ เวลานั้นจิตสะอาดมากจะคิดถึงพระโสดาสกิทาคานาคามันไม่คิดหรอก มันก็คิดตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายประเภทนี้ มันจะมีกับเราชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เราไม่เห็นความสวยสดงดงามของมันเราไม่เห็นความสุขที่เกิดจากมันเรา ไม่เห็นความยั่งยืนที่เกิดจากมัน มันเป็นดินแดนนำมาซึ่งความทุกข์ เวลานี้ขึ้นที่เวลานี้เรามีความจำเป็นจำใจต้องอยู่กับร่างกาย และร่างกายที่สลายตัวเมื่อไรเราขอปณิพานเมื่อนั้น เวลานั้นได้คิดอย่างนี้ภาพกสิณจะเปลี่ยนจากใส กายกลายเป็นแก้วแพรวพราวเป็นยับ ต้องจำอารมณ์นั้นไว้นะเวลานั้นอารมณ์สะอาดมาก มันจะแพรวพราวทั้งดวงถ้าแพรวพราวทั้งดวงถ้าจิตเดิมเวขาวางเฉยทรงตัว ไม่มีความพอใจในโลกมนุษย์ทั้งหมดเทวโลกและพรหมโลกทั้งหมด เวลานั้นอารมณ์สะอาดเท่าพระอรหันต์ ถ้าวันไหนถ้าเราทำไม่ถึงอย่างนั้นแสดงความสะอาดไม่ถึงนั่น ให้ความสะอาดถ้าพระอรหันต์อย่าคิดว่าสะอาดทั้งวันทั้งคืนนะมันจะเป็นเฉพาะชั่วคราว แต่มีความจำเป็นต้องทำให้มันชิน วันหนึ่งกสิณใสแพรวพราวเป็นยับอย่างนั้นวันละกี่นาที วันหนึ่งได้ละ 2-3 นาทีไปที่พอใจทำได้ทุกวัน ต่อไปไม่ช้าอาการนี้จะชิน ชินก็คือมีลมเป็นฌาน ต่อไปเห็นภาพกสิณเมื่อไรแพรวพราวมานั้นเห็นภาพกสิณอะไรเมื่อไรแพรวพราวมานั้น ก็หันมาดูสัญญชน์ เวลาตัดจิตเวลานี้เราตัดสัญญชน์ได้เท่าไหร่ต้องไปศึกษาสัญญชน์เวลาไม่มี ถ้าตัดได้3เราเป็นพระโสดาได้สี่ทาคา ถ้าตัดได้5เราเป็นพระอนาคามี ถ้าตัดได้10จะเป็นพระอรหันต์ฆราวาสจะนึกว่าเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นไม่ได้นะ ฆราวาสจะเป็นอรหันต์ต่อเมื่อใกล้จะตายถ้าเป็นแล้วตายวันนั้นนิพพานวันนั้นใช้ได้ ถ้าเป็นอรหันต์ข้างวันข้างคืนนั้นไม่มีนะฆราวาสเอาต่อนนี้ไป ก็ขอแนะนำเรื่องมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจอันนี้ก็กสิณ ถ้าเขาถามว่ามโนมยิทธิเอามาจากไหนก็ตอบก็เอามาจากพุทธานุสติกับกสิณ อันไหนเป็นพุทธานุสติเพราะว่ามโนมยิทธิอันดับแรกเขาต้องให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก่อน ที่เรามีความจำเป็นต้องใช้ ที่เรามีความเคารพเราชอบมากให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้น การนึกถึงพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ หรือว่าเราสามารถเห็นภาพพระพุทธเจ้าได้นั่นก็เป็นพุทธานุสติ อันนี้การเห็นพระพุทธรูปเฉพาะองค์พระพุทธรูป ถ้าพระพุทธรูปเรานึกเห็นเป็นสีเหลืองเป็นปิตกกสิณ ถ้าเป็นสีขาวเป็นโอทาตกสิณ ถ้าเป็นสีใสเป็นอาโลกสิณ อย่างนักปฏิบัติที่ได้แล้วจะเห็นพระพุทธเจ้าเป็นแก้วใสพระแพรวพราวเป็นยักษ์อันนั้นเป็นอาโลกสิณ เป็นพุทธานุสติด้วยเป็นอาโลกสิณด้วยแต่เรื่องถ้าใครเขาถามก็บอกเขานะ ว่ามโนยิธิเอามาจากไหน ก็ตอบเขาบอกว่าเอามาจากพุทธานุสติกรรมฐานกับกสิณ วิธีปฏิบัติ อันดับแรกครูจะให้รู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้าภาวนานึกภาวนาว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพระทะ ทำไมนะ ว่าเวลาหายใจเข้านึกว่ามะนะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพระทะ การภาวนาอย่างนี้แล้วรู้ลมหายใจเข้าออก ครูก็จะให้เวลาประมาณ10 นาที แต่ว่าในช่วง10 นาทีนี่คิดว่าจะใช้เป็นเวลาน้อยนะ บางทีจิตมันก็นำเรื่องอื่นเข้ามาแทรก คิดโน่นบ้างคิดนี่บ้างเข้ามาแทรกก็ถือว่าเป็นของธรรมดา ถ้ารู้ตัวว่าอารมณ์มันเพลิดไปก็เราก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ รู้ลมหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกแล้วพระนามพระทะใหม่ก็สลับกันไปแบบนี้ พอได้เวลาประมาณ10 นาที ก็ยังมีคนเข้าไปแนะนำ คนแนะนำนั่นคือครูผู้สอน เวลาที่มีครูเข้าไปแนะนำขอทุกคนเลิกภาวนาไปเลยไม่ต้องภาวนา และก็ไม่ต้องสนใจกับลมหายใจเข้าออก ตั้งใจรับฟังคำแนะนำของผู้แนะนำ เขาจะแนะนำในด้านประการด้านตัดกิเลส เขาพูดธรรมะในการตัดกิเลส ขณะที่ฟังเขาอยู่ให้ตั้งใจฟังด้วยความเคารพ เวลานั้นขณะที่ตั้งใจฟังอยู่จิตจะเริ่มสะอาดจากกิเลสทีละน้อยละน้อย จิตของเราที่ไม่มีความเป็นทิพย์ของกิเลสมันพอกพูน ในเมื่อกิเลสขยายตัวออกไปมาก มากถึงที่สุดจิตจะเป็นทิพย์มากถึงที่สุด ถ้าจิตกิเลสขยายไปไม่มากนักปานกลางก็จะเป็นทิพย์ปานกลาง ถ้าจิต กิเลสขยายจากจิตไปน้อยก็จะเป็นความมีความเป็นทิพย์น้อย ท่านที่มีจิตเป็นทิพย์น้อยจิตจะมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพ ถ้ามีความเป็นทิพย์ปานกลางจะมีความรู้สึกแต่เห็นภาพไม่ชัด แต่เห็นจิตมีความอาจจะจิตมีความสะอาดมากจิตจะมีความรู้สึกเพราะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก อันนี้ก็เป็นเครื่องวัดกำลังสมาธิของนักปฏิบัติ ว่าจิตของท่านมีสมาธิขนาดไหน แต่ถึงอะไรก็ตามถ้าครูเขาถาม ขอให้ทุกคนเชื่อความรู้สึกของจิต ถ้าเขาถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างให้ถือความรู้สึกเป็นสำคัญ ถ้าความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามี ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตอบตามนั้น เขาถามเรื่องการแต่งร่างกายรูปร่างแต่งร่างกายสีอะไรก็ตอบตามนั้น หลังจากนั้นเขาจะแนะนำให้ไปพระจุลามณีเจดีย์สถานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก และก็นำไปนิพพานอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคน ตอนนี้ไปหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรม